ชายค่ะ
วันนี้เล็กชายจะมาทำสูตรเพื่อทำกินเองเลยนะ แล้วก็จะมาแนะนำเพื่อนๆด้วย
ค่ะ
นี่คือ
กระชาย
อ่า แล้วก็
โหระพา
อ่า เพื่อลดไขมันหน้าท้อง ลดพุง
อืม
นะฮะ เหมือนสูตรพุงยุบนั่นแหละ ลดพุงลดไขมันหน้าท้อง เพราะว่ากระชายเนี่ยมีสรรพคุณช่วยดูดซึมไขมันในเลือด
ค่ะ
ช่วยในการย่อยดูดซึมไขมันในลำไส้
ค่ะ ค่ะทีนี้สูตรมีอะไรบ้างคะพี่เล็ก
นะฮะวิธีทำวิธีใช้ กระชายก็ประมาณสัก ครึ่งกิโลต่อน้ำหนึ่งลิตร
ค่ะ
โหระพาสักสองขีด ถ้าสมมติถ้าจะเอาหนึ่งกิโลเนี่ยสองขีดนะ แต่ถ้ากระชายครึ่งกิโลเนี่ยเอานี่ขีดเดียวพอ
ค่ะเดี๋ยวเรามาตามดูตอนปั่นเสร็จ
อ่าโอเค อ่าปั่นหรือเอาออกมาหน่อยไหม เผื่อไว้ตรงนี้
อ่า
อ่า
อันนี้เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ อ่า เราก็มากรองกัน อืม อ่า แค่นั้นก่อนนะคะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวนะคะ
เสร็จปุ๊บเนี่ยปั่นทั้งสองรอบ
อ่า อ่า
กรองแล้วเราต้องตักฟองออกนะฮะเพราะไม่งั้นมันจะขม
ตักฟองออก อ่า อ่ะ อันนี้ไม่มีฟองอ่ะ
อ่าจับ อ่าไม่ฟองแล้วจะลองทำชิมเลย
อ่า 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 ชิมเลย
อันนี้ก็การปรุงแต่งกันแล้วแต่เราเลยนะฮะ จะใส่
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งน้ำอ่า อันนี้เกลือนิดนึง
เกลือนิดนึง
น้ำผึ้งสักหน่อยนึงกันแล้วแต่สะดวก
น้ำผึ้งหน่อย อ่าลองดู อ่าคนดู
นะ กินตอนเช้าก่อนอาหาร ถ้าละครึ่งแก้วอย่างเงี้ยประมาณร้อยซีซี เดี๋ยวลองชิมดู
อืม
อ่าเล็กชายอยากจะกินมานานแล้วแต่กินสลับกันไป
อ่า ค่ะ
โอเค ดีมากเลย ถ้าชอบเย็นก็ใส่ตู้เย็นได้ หรือจะปั่นน้ำแข็งก็ได้
ค่ะ อือหือ
นี่นะฮะ สมุนไพรสูตรลดพุงนะ ช่วยให้เส้นไขไขมันในรอบเอวลดลง
ค่ะ
สูตรพุงยุบนะฮะ